บทที่สาม ตอนเช้าของทุกวันแจ่มใสจะรีบช่วยป้าแดงทำความสะอาดบ้าน พอตกสายๆหน่อยก็จะมานั่งพิมพ์วิทยานิพนธ์จวบจนเย็น แล้วก็เลิกพิมพ์ก่อนที่จินไตจะกลับมาจากที่ทำงาน เข้าไปช่วยป้าแดงทำอาหารในครัว เป็นอย่างนี้มาเกือบสองเดือนแล้ว ระรินยังคงมาหาจินไตอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่เคยที่จะยอมทานอาหารที่แจ่มใสทำสักที มีแต่จะชวนออกไปทานข้างนอก จนแจ่มใสบ่นว่าเปลือง เช้าวันหนึ่ง แจ่มใสสวมกางเกงยีน เสื้อเชิ้ตสีขาวพอดีตัว กับรองเท้าผ้าใบ พร้อมด้วยกระเป๋าสะพายใบใหญ่ ผมที่แห้งแตกปลายและกรอบ ถูกรวบและรัดเป็นพวงอยู่ด้านหลังอย่างเรียบร้อย ตามธรรมดาแจ่มใสไม่ค่อยที่จะชอบรัดผมของตัวเองสักเท่าไหร่เมื่ออยู่ในบ้าน เพราะเธอเจ็บหนังศีรษะง่าย แต่คราวนี้ต้องออกไปธุระสำคัญ ปล่อยให้กระเซาะกระเซิงไม่ได้ และในขณะที่แจ่มใสกำลังก้าวออกมาข้างนอก จินไตซึ่งกำลังไขประตูรถอยู่เห็นเข้าพอดี จะไปไหน สายตาของจินไตกวาดมองใบหน้านวลใสไร้สิวฝ้า เขามองแจ่มใสที่รวบผมขึ้นเปิดใบหน้า ดูดีกว่าตอนที่อยู่ในบ้านซะอีก ร่างบางหยุดชะงัก เธอทำท่าเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ก็คว้ากระเป๋าสะพายเปิดออก ปากก็ตอบชายหนุ่ม จะไปธุระที่มหาวิทยาลัยนิดหน่อย จินไตมองเธอค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ในกระเป๋าสะพายใบใหญ่ของเธอ ตายแล้ว ลืมกระเป๋าตังค์ เสียงใสดังขึ้น แล้วหันหลังวิ่งกลับเข้าบ้านทันที ชายหนุ่มยืนงง ไม่เข้าใจว่าแจ่มใสมีธุระอะไรที่มหาวิทยาลัยกัน หรือว่าเธอจะเป็นนักศึกษา ก็ไม่น่าใช่ ถ้าเป็น ทำไมไม่เคยไปมหาวิทยาลัยเลยล่ะ เขายืนรอจนกระทั่งแจ่มใสกลับออกมาอีกครั้ง อ้าว คุณยังไม่ไปทำงานอีกหรอ เธอถามไม่เห็นว่ายังอยู่ จะไปส่งขึ้นรถสิ จินไตบอกพร้อมกับการเปิดประตูรถด้านคนขับขึ้นนั่ง แจ่มใสขมวดคิ้วอย่างงงๆ จากนั้นก็ยักไหล่ ดีสิ ไปแท็กซี่เปลืองจะตาย จากนั้นก็ยิ้มออกมาแล้ววิ่งเข้าไปนั่งด้านหน้า บรรยากาศในรถที่เงียบๆทำให้แจ่มใสอึดอัด เธอรู้สึกแปลกๆ ที่ต้องมานั่งใกล้ๆนายหนุ่มสุดหล่อ ยิ่งกลิ่นหอมสะอาดผสมกับ after shave ของเขาแล้ว ยิ่งทำให้รู้สึกมวนท้องชอบกล จึงหาทางออกโดยทำอะไรสักอย่าง ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ ฉันเปิดเพลงได้หรือเปล่า เธอถามเสียงเหน่อ ได้ เขาตอบแต่สายตาจ้องอยู่ที่ถนน เธอจะไปทำอะไรที่มหาวิทยาลัย จินไตถามในขณะที่เลี้ยวเข้าสู่ถนนอีกสายหนึ่ง จะไปขอคำปรึกษาเรื่องอะไรนิดหน่อย มือบางหยิบจับซีดีเพลงของจินไตขึ้นดูถือลิขสิทธิ์หรือคนตามใจชอบซะเลย ตอบมาให้ชัดกว่านี้ได้ไหม น้ำเสียงเรียบๆเข้มๆดังอย่างคงเส้นคงวา ก็ได้ดุจัง เธอบ่นทั้งที่กลัวอีกฝ่ายได้ยิน มีปัญหาเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์นิดหน่อยเลยจะไปขอคำชี้แนะจากอาจารย์ คราวนี้จินไตหันมามองหน้าแจ่มใสตรงๆเพราะรถติดไฟแดงพอดี หมายความว่าเธอกำลังทำปริญญาโทอยู่หรือไง จินไตไม่เคยคิดเลยว่าแจ่มใสจะเป็นนักศึกษาปริญญาโท ก็ใช่นะสิเจ้านายค่ะ เธอลากเสียงยาวอย่างกวนๆจนคนฟังเริ่มไม่ชอบใจ ทำไมเธอไม่เคยบอกฉัน จินไตหันกลับมาสนใจเส้นทางต่อเมื่อไฟเขียว ไม่เคยคิดว่านักศึกษาปริญญาโทอย่างแจ่มใสจะยอมมาเป็นคนใช้บ้านเขา ก็คุณไม่เคยถามนี่แจ่มใสตอบแล้วทั้งคู่ก็นั่งกันเงียบมาตลอดทาง จนกระทั่งรถของจินไตวนเข้ามาจอดที่ลานจอดรถในมหาวิทยาลัยแจ่มใสรีบเปิดประตูออกไปโดยเร็วหยิบจับทุกอย่างขึ้นถือขอบคุณมากค่ะ เธอยิ้มจนเห็นเหล็กดัดฟันแล้วก็รีบปิดประตู เดินหนีไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่คมมองตามร่างบางแล้วหยิบจับมือถือขึ้นมาติดต่อที่ทำงานของเขา โสมเหรอ วันนี้จะเข้าไปทำงานสายหน่อย สิ้นเสียงห้าวก็ตัดสัญญาณทิ้งเปิดประตูรถออกสายตาจับจ้องแผ่นหลังเล็กๆที่กำลังห่างออกไปทุกที แล้วก็ปิดประตูรถลง ล็อกก้าวตามหลังของแจ่มใสไป แจ่มใสแจ่มใสเธอมีอะไรที่ทำให้เขาต้องแปลกใจหลายอย่างในคราเดียวกัน จากเรื่องอาหารที่เธอทำให้เขากินสารพัดไม่ว่าจะเป็นอาหารของแทบทุกภาค ขนมปังหรือแม้แต่อาหารของพวกฝรั่งระดับห้าดาวสุดหรู แถมตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทในคราบคนใช้อีก ร่างสูงเดินตามจนกระทั่งเห็นร่างบางเข้าห้องห้องหนึ่ง จินตายยืนอยู่หน้าประตูได้ยินเสียงของแจ่มใสกำลังพูดคุยอยู่กับอาจารย์คนหนึ่ง หัวคิ้วของเขาต้องขมวดเข้าหากัน เมื่อพบว่าหญิงสาวไม่ได้พูดเสียงเหน่อออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมเธออยู่กับฉันจึงพูดเสียงเหน่อ จินตายยืนรอแจ่มใสอยู่อย่างนั้นสักพักก็ไม่มีทีท่าว่าแจ่มใสจะออกมา นักศึกษาวัยรุ่นสาวๆที่เดินผ่านไปมาชายตามองเขาเป็นแถวเดียว เสียงพูดคุยซุบซิบดังขึ้นมาให้จินไตได้ยิน หล่อจังไปขอเบอร์โทรสิแก แกก็ไปสิ คนได้ยินเสียงไม่สนใจสักคนคนที่เขาสนใจกำลังยืนคุยอยู่กับอาจารย์ในห้องโน้น แจ่มใสถามเรื่องวิทยานิพนธ์เสร็จก็คิดว่าจะไปเดินซื้อของที่ห้างสักหน่อย แล้วก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นนายจ้างของเธอยืนรออยู่หน้าห้อง ไม่ไปทำงานหรือไง เธอถามเสียงเหน่ออย่างเคยชิน และเขาก็เริ่มโมโห ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ เสียงดังขึ้นอย่างดุดัน เพราะว่าเขาไม่ชอบที่จะให้ใครมาโกหกหรือหลอกเขา แล้วยิ่งแจ่มใสที่เข้ามาอยู่ในบ้านเขาแล้ว ยิ่งแล้วใหญ่ มือหนาคว้าเข้าที่ข้อศอกของแจ่มใส แล้วพาเดินออกไปตามทางทันที แจ่มใสงง เธอรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายกำลังโกรธ แต่มันเรื่องอะไรกัน ปล่อยแขนแจ่มนะ เสียงแหลมๆดังขึ้นเมื่อจินไตเพิ่มแรงบีบ แจ่มใสจึงพยายามกระชากข้อศอกที่อีกฝ่ายจับอยู่ออก ขาของเธอก้าวตามแรงดัน จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่รถ เธอโกหกฉัน เขาไขประตูรถให้เปิดออก แล้วจับร่างบางยัดใส่รถ ทำไมจินไตถึงได้โกรธมากมายขนาดนี้ ในเมื่อแจ่มใสแค่ไม่พูดกับเขาเป็นภาษากลางเท่านั้นเอง แถมยังด้วยเรื่องที่แจ่มใสเป็นนักศึกษาปริญญาโทอีก แล้วยังมีอะไรอีกที่จินไตไม่รู้ ฉันไปโกหกอะไรคุณ เธอถามออกมาทันทีอย่างไม่เข้าใจ จินไตไม่สนอะไร ปิดประตูด้านของแจ่มใสลง รีบเดินไปยังอีกด้าน แล้วเปิดประตูออกกว้าง ก้าวขึ้นนั่ง สตาร์ทรถออกตัวทันที จินไตเงียบอย่างมาก ใบหน้าบอกว่ากำลังอยู่ในอารมณ์โกรธจัด ในขณะที่แจ่มใสก็มองอย่างไม่เข้าใจ จะโกรธอะไรกันนักกันหนา แล้วเรื่องอะไรเธอก็ไม่รู้ พอทำท่าจะเปิดปากพูด ก็โดนอีกฝ่ายพูดสวนออกมาซะก่อน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แจ่มใสหุบปาก ยกมือขึ้นกอดอก ทิ้งหลังลงบนเบาะอย่างเริ่มมีน้ำโหเหมือนกัน ใบหน้าของแจ่มใสงองำอย่างไม่ยอมแพ้ชายหนุ่มที่กำลังขับรถอยู่ จะไปไหน กลับบ้าน ทั้งคู่นั่งเงียบกันมาตลอดทาง จนกระทั่งรถหยุดจอดหน้ารั้ว จินไตบีบแตรเรียกธงชัยให้มาเปิดดังลั่น แต่เงียบเหมือนไม่มีใครอยู่บ้าน มันไปไหนของมัน เขาบ่นแล้วเปิดประตูรถออกไปเปิดประตูรั้วเอง ส่วนแจ่มใสก็ได้แต่นั่งมองชายหนุ่มโดยไม่ยอมลงไปช่วย จินไตกลับมาที่รถอีกทีแล้วขับเข้าไป แจ่มใสเปิดประตูลงมาทันทีที่จอดรถสนิท หยิบกระเป๋าสะพายใบใหญ่ของเธอขึ้นสะพายบ่า มองไปยังชายหนุ่มหน้าบึ้งที่อยู่อีกข้างของรถเช่นกัน แล้วเธอก็หันเดินเข้าบ้าน ในขณะที่จินไตก้าวตามมาติดๆ แจ่มใสเดินตรงไปยังห้องพักของตนเอง เพื่อจะเอากระเป๋าสะพายไปเก็บก่อน ก็โดนมือหนาจับหมับเข้าที่ข้อศอกทันที จะไปไหน เขาถามเสียงดุ มองเธอตาแวว จะเอาของไปเก็บ เอาไว้ทีหลัง เขาบอกแล้วก็ดันร่างบางให้เดิน ด้วยการดึงข้อศอกไปถึงโซฟาในห้องนั่งเล่น นั่งลง แจ่มใสถูกดันไปที่โซฟาแล้วหันกลับมามองเขา ก่อนกระแทกตัวลงนั่งอย่างไม่พอใจ สายตาจับจ้องมองจินไตที่กำลังยกมือขึ้นกอดอก ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอเป็นนักศึกษาปริญญาโท เขาตาวาวับ อะไรจะมาสัมภาษณ์งานตอนนี้หรือไง แจ่มใสถามโดยยังใช้เสียงเหน่อๆอย่างเดิม ฉันให้เธอตอบไม่ได้ให้เธอมาถามฉันกลับ ร่างสูงขยับตัวลงนั่งบนโซฟาที่อยู่ตรงข้ามกับแจ่มใส ก็คุณไม่เคยถามแล้วฉันจำเป็นต้องรายงานอย่างนั้นสิ ยกมือขึ้นกอดอกเหมือนกันน้ำเสียงบ่งบอกว่ามีอารมณ์นิดหน่อย จินไตเริ่มอารมณ์เสียมากขึ้นไม่เคยมีใครยอกย้อนเขาอย่างนี้มาก่อนเลยสักคน หลังจากพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับอารมณ์ของตนเองไม่ให้กระโจนเข้าไปเขย่าแจ่มใสให้หัวสั่นหัวคลอนแล้วบังคับให้พูดกับเขาดีๆทำไมไม่พูดภาษากลางกับฉัน เขาข้องใจ แจ่มใสมองหน้าชายหนุ่มที่แสนหล่อเหลาแต่บูดบึ้งสนิทแล้วถอนหายใจออกมา นี่มันสิทธิส่วนตัวนะที่เธอจะใช้น้ำเสียงหรือภาษาอย่างไรกับใครก็ได้แต่ก็ตอบอีกทาง ก็ฉันชินแล้วอะเคยพูดกับป้าแดงเป็นประจำมันก็เลยติดที่จะพูดกับคุณด้วย จินไตมองหน้าแจ่มใสหัวคิ้วของเขาขมวดเข้าหากัน งั้นต่อไปนี้เธอต้องพูดภาษากลางกับฉันเขาสั่งเสียงเข้ม อะไรมีบังคับกันด้วยหรือไง เธอโพล่งถามออกไปเสียงเหน่อใช่ แล้วตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ว่าแล้วร่างสูงก็ยืนขึ้นเพราะว่าต้องไปทำงานสายมากแล้ว ถ้าฉันไม่ทำตามล่ะ แจ่มใสยังไม่ยอมแพ้และไม่ยอมเปลี่ยน ยืนขึ้นกับเขาบ้างเล่นเอาจินไตชะงักเท้าที่ประตูทันทีแล้วหันกลับมามองตาวาววับ เดินกลับเข้ามาหาแจ่มใสเสร็จชิดชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ๆจนแจ่มใสถอยหลังไปเอง ใจของเธอสั่นอย่างประหลาด อย่างนี้เราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ น้ำเสียงเรียบอย่างไร้การล้อเล่น ฉันไม่ชอบคนโกหกหลอกลวงมีลับลมคมในและไม่ซื่อสัตย์ เขาเน้นชัดทุกคำ แจ่มใสขมวดคิ้ว นี่เขาว่าเธอหรือเปล่า เมื่อมาคิดดูแล้วเธอก็ไม่ได้ทำอะไรนี่จึงชะโงกหน้าเข้าไปหาชายหนุ่มบ้าง จ้องตาอีกฝ่ายอย่างไม่ยอมแพ้โกรธจนลมออกหูหน้ามืดไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ได้ งั้นฉันลาออก เธอตอบเป็นภาษากลางโดยแท้ไม่มีเหน่อเลยสักนิดแถมเน้นชัดออกมาทุกคำ จินไตชะงักนิดหนึ่ง มองเข้าไปในดวงตาที่กลมใสฉายแววกล้าวอย่างไม่ยอมใครแล้วเรื่อยลงไปถึงแก้มใสจมูกโด่งรั้น จากนั้นก็สะบัดหน้าหนี เราจะพูดเรื่องนี้กันอีกทีในตอนเย็นเมื่อฉันกลับมาจากทำงานแล้ว แจ่มใสมองอีกฝ่ายที่หายลับไปจากประตูเธอกัดริมฝีปากแน่นแล้วบ่นออกมาเบาๆก่อนทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างโมโห <sighs> คนเจ้าอารมณ์ จู่ๆแจ่มใสก็เริ่มคิด เธอชอบบ้านหลังนี้ ชอบครัว แล้วก็ดีใจที่ได้ช่วยป้าแดง มีเพื่อนที่ข้ามรุ่นอย่างธงชัย และที่สำคัญ เธอก็แอบชอบเจ้านายสุดหล่อขี้เก๊กของเธอคนนี้ซะแล้ว เมื่ออารมณ์เย็นลง แจ่มใสก็ต้องมานั่งกลุ้มใจ จะเอายังไงดี โดนไล่ออกแน่ๆเลย ร่างบางนั่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งได้ยินเสียงของธงชัยกับป้าแดง ที่กำลังเดินเข้าบ้านมา ร่างบางลุกขึ้นแล้วเดินหงอยๆไปช่วยป้าแดงในครัว ป้าจ๋า แจ่มมีเรื่องจะปรึกษา เธอยิ้มแย่ๆให้ มีอะไรก็ว่ามาสิแจ่ม ป้าแดงซึ่งกำลังรื้อพวกผักทั้งหลายออกมาจากถุง วางลงในอ่างล้าง โดยมีแจ่มใสเปิดน้ำเตรียมเพื่อล้างผักพวกนั้น จากนั้นแจ่มใสก็เล่าเรื่องของเธอกับจินไตที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าให้ฟัง แจ่มโดนไล่ออกแง่ๆเลย เธอเล่าเสียงเหน่ออย่างไม่เต็มน้ำเสียงเท่าไหร่ คุณจินน่ะเธอไม่ใช่คนใจร้ายหรอก แต่เธอไม่ชอบคนโกหก ป้าแดงมองหน้าหลานสาวแล้วยิ้มให้ จะให้ป้าพูดให้ไหม เธอเองก็อยากให้หลานสาวได้อยู่ใกล้ๆ มีแจ่มใสอยู่คนเดียวนี่แหละ ทั้งรักแล้วก็สนิทที่สุด ช่างมันเถอะป้า ไม่เห็นเป็นไรเลย ออกก็ออก จากนั้นก็ยักไหล่ เหมือนช่างมันปะไร แต่ในใจเธอจะทำอย่างไรดี อะไร ใครออก ธงชัยถามมาแต่ไกล หูได้ยินแว่วๆ ยิ้มให้แจ่มใสฉันทุกวัน แจ่มจะโดนคุณจินแสนดีของพี่ธงไล่ออกนะสิ พอบอกออกไปก็หันกลับมาสนใจผักต่อ เฮ้ย ไม่จริงหรอก คุณจินใจดีจะตาย แล้วแจ่มจะโดนไล่ออกเรื่องอะไรกัน ธงชัยพาตัวเองนั่งลงบนเก้าอี้ที่ประจำของเขาเวลากินข้าว จากนั้นแจ่มใสก็เล่าให้ธงชัยฟังอีกครั้ง ได้คำตอบจากธงชัยเหมือนป้าแดงเปียบเลย คุณจินเธอไม่ชอบคนโกหก แจ่มไม่ได้โกหกสักหน่อยพี่ธง แค่แจ่มไม่ได้บอกเท่านั้นเอง เธอหาทางเข้าข้างตัวเอง เออ ธงชัยพยักหน้าหงึกๆ ทำท่าเหมือนจะเข้าใจ ตกเย็นทันทีที่จินไตเข้ามาในบ้าน ก็เรียกแจ่มใสเข้าไปคุย แจ่มใสเดินถือถาดน้ำส้มเย็นๆมาวางให้ แล้วถอยออกไป นั่งลง นิ้วชี้ไปที่โซฟาที่หญิงสาวนั่งเมื่อเช้า แจ่มใสนั่งลงแต่โดยดี รอคอยให้ชายหนุ่มพูดขึ้นก่อนอย่างอึดอัด สายตามองปลายนิ้วเรียวของจินไตที่หยิบจับแก้วน้ำส้มแล้วยกขึ้นดื่ม พูดออกมาสักทีสิว่าจะเอายังไง แจ่มใสคิดอย่างงุนงง นั่งอยู่แค่สองนาทีแท้ๆ แต่รู้สึกเหมือนสองชั่วโมง จินไตวางแก้วน้ำส้มลง แล้วมองหน้าใสๆ ตากลมๆนั้นอย่างชั่งใจ มีอะไรจะพูดไหม เขาถามก่อนจนแจ่มใสงงแล้วส่ายหน้า จะเอายังไงกันเนี่ย บอกมาคำเดียวว่าไล่ออก จะได้ไปเก็บของกลับบ้านพรุ่งนี้ งั้นฉันเป็นฝ่ายถามเธอก็แล้วกัน น้ำเสียงราบเรียบไม่เหลือร่องรอยพายุเมื่อเช้า สายตาคมดุมองเธอ บอกชื่อจริงกับนามสกุล เริ่มต้นการสัมภาษณ์งานใหม่ครั้งใหม่สำหรับจินไต หลังจากที่ไปคิดทบทวนมาแล้ว เธอก็ไม่ผิดสักนิดเดียว แจ่มใสมองหน้านายหนุ่มของเธอ ถามอย่างนี้หมายความว่ายังไง ไล่ออกหรือเปล่า แล้วทำไมต้องมาถามกันอีก พอจะเอ่ยปากก็ต้องรีบเปลี่ยนน้ำเสียงของตัวเองทันทีให้เป็นภาษากลาง จะไล่ออกก็บอกมาเถอะ เธอไม่ยอมตอบแต่ถามไปอีกเรื่อง ฉันบอกเธอเหรอว่าจะไล่ออก เขาถามกลับ แต่พอใจขึ้นนิดที่แจ่มใสยอมเขาโดยไม่พูดเสียงเหน่อตอบออกมา ก็หญิงสาวพูดไม่ออก เขาก็ไม่ได้บอกจริงๆว่าจะไล่เธอออก จากนั้นก็เอ่ยออกมาเบาๆ แจ่มใสดอนกระโดน อายุ การศึกษา สถานภาพทุกอย่าง เล่าประวัติเธอมา แจ่มใสแทบจะอ้าปากค้างทันทีที่ได้ยิน แล้วรีบหุบปากทันทีที่รู้ตัว ตอบอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทันนิดหน่อย อายุ ยี่สิบสี่ กำลังศึกษาปริญญาโท พอบอกออกไปเท่านี้ก็โดนสวนกลับออกมาอีกคำถาม มีแฟนหรือเปล่า ไม่รู้เพราะอะไร ทำไมเขาถึงอยากรู้เรื่องนี้เป็นพิเศษ ครั้งนี้เป็นการดีที่จะได้รู้จักสาวใช้ตัวแสบของเขาให้มากกว่านี้ ไม่มี ทำไมเธอต้องมาเจอคำถามบ้าๆพวกนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย แล้วไงต่อ อารมณ์ของจินไตเริ่มดีขึ้น ฉันจะต้องบอกคุณด้วยไหมว่าพ่อแม่ทำงานอะไร มีพี่น้องกี่คน ใครทำอะไรบ้าง เริ่มที่จะหงุดหงิดขึ้นมาแล้วนะ ก็ดี แจ่มใสรีบหุบปากตัวเองแทบไม่ทัน ใบหน้ายังคงตูมอยู่อย่างนั้น ตกลง แจ่มใสโดนสอบสวนร่วมชั่วโมง แล้วโดนไล่ให้ไปตั้งโต๊ะอาหารให้ ผลสุดท้ายที่ออกมาไม่โดนไล่ออก